ทีนี้เมื่อเช้าไม่เห็นมีชื่อของพี่ปุ้ยพรชัยอะค่ะอาจารย์
อ๋อคือนักกีฬาแต่เดิมเลยเนี่ยเขาให้ส่งมา15คน ก็มีพรชัยมาด้วย คือเรา เหมือนกับ ประเด็นคือ15คนเนี่ยได้รับการอนุมัติส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหมือนกับทีมฟุตบอลเข้าใจไหมครับ ใน15คนเนี่ยวันนี้ผมเลือกมา12วันพรุ่งนี้ผมก็เลือกมา12แต่ใน15แต่พอมาถึงตรงนี้เขาบอกไม่ได้ เราส่งมา12แล้วให้ถือว่ารายชื่อ12คนแล้วนะคือสิ้นสุดเลย ใช่ใช่
อ๋อคือนั่นหมายความว่าจะไม่มีชื่อของพี่ปุ้ยเล่นในทีมชุดเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
มือจะมีแค่12คนนี้เท่านั้น
แต่ว่าแล้วเรายังสามารถปรับเปลี่ยนชุด
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
มีส่งได้แค่12คนที่เป็นตาม regulation เท่านั้น
ทีมเดี่ยวก็ต้องเอาจาก 12 คน
ใช่ครับทีมเดียวก็ต้องเอาจาก12คน
อ๋อก็เท่ากับว่าในครั้งนี้ก็จะพี่ปุ้ยจะเล่นไม่ได้แล้ว
ครับครับใช่ครับ3คน3คน เราส่งมา 15จะเล่นได้แค่12การส่งรายชื่อเนี่ยการพิจารณาเนี่ยตอนที่เป็นซีเกมตอนที่เป็นคิงคัพเนี่ย
อ๋อ
เราได้คุยกันตกลงเป็นข้อตกลงกันแล้วว่าพี่ปุ้ยพรชัยอายุ43มันจะต้องเล่นอีเวนต์ตั้งหลายอย่างจะเล่นไหวเหรอวันหนึ่งเล่น 2-3 อย่าง ถ้าเขาบอกอีเวนต์แยกกันที่2คนอีเวนต์3คนอีเวนต์4คนอีเวนต์เซปักอย่างนั้นน่าได้เล่นอย่างเดียว เอาคนอายุ43มาไล่เตะวันหนึ่งแข่ง2แมตช์อย่างเงี้ยจะไหวเลย ใช่ไหมครับการประสบความสำเร็จของพรชัยถึงจุดสูงสุดแล้ว นะครับ โดยที่เขาได้เหรียญ 100% มาตลอดเลย พอมาถึงครั้งเนี้ยเขาก็น่าจะเป็นเกียรติประวัติเป็นของพรชัยเค้าแก้วแล้วล่ะ เราก็คุยว่าอีเวนท์ที่จะส่งมันยังไงกันแน่มันตกลงยังไงกันแน่นะครับ พอมันเป็นที่สรุปว่าเอาส่งนักกีฬาได้เท่านี้จำนวนเท่านี้ก็ยังคุยกันอยู่อีกตั้งนานว่าตกลงจะเอายังไงจนผลสรุปว่าก่อนเดินทางเนี่ยบอกให้เราส่งมาได้15นะครับเป็นอย่างนั้น
อืม
ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดว่า 15 คนแล้วเวียนส่งได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสที่พี่ปุ้ยจะได้ลง
ใช่มันก็เป็นผลดีไงเรามีตัวเลือกคนไหนบาดเจ็บคนไหนมีอาการจากการเล่นวันละ2แมตช์อะไรมาอย่างนี้มันก็เป็นผลดีอ่ะทำให้นักกีฬาคือไม่ต้องมารับ ภาระมากหนัก เพราะว่าบางวันเราเตะ3เซต3เซตอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไหวอ่ะ
แล้วตอนที่เคาะว่าจาก12เหลือ15เนี่ยค่ะคือเราตัดสินใจเมื่อวานตอนประชุมทีม
ไม่ใช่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  เราแผนของเราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนก่อนที่เราจะดำเนินการแล้ว เรามีการพูดคุยกันหลายครั้งมากแล้ว ครับ
อื
อยากให้อาจารย์พูดถึงพี่ปุ้ยพรชัยเขาแก้วหน่อยครับกับน่าจะอยู่คู่กับอาจารย์มาตั้งแต่มาคุมทีมครั้งแรก
ม
ครับครับ
เลยจนถึงตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับกับ
ครับ ก็เขาเป็นนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยดีไม่เคย ทำให้เกิดผลกระทบต่อทีม นะครับแล้วจนถึงทุกวันนี้เราก็อยากให้เขาเป็นพี่เลี้ยงเราก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเราก็อยากจะให้เขาเป็นมาเป็น อนาคตอ่ะเขาก็ต้องเป็นคนที่ มาดูแลทีมนะไม่ว่าจะเป็นระดับสโมสรระดับเยาวชนระดับทีมชาติอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันมากมายนะครับมันเกินที่จะบอกว่าเขาเหมาะสม ครับ